อ่ะแล้วฮะผมวันนี้เรามาทำ Q and A กับสมคิดกันหน่อยดีกว่า
ครับผม
เพราะว่าได้คอมเมนต์คำถามมาหลายอันเหลือเกินนะฮะ
ใช่มันจะมีมันจะมีหลายคำถามที่เป็นคำถามซ้ำๆวันนี้อยากจะมาตอบให้หายคาใจไปเลย
เออถามเลยดีกว่าคำถามแรกคิด
ครับ
ร้อนไหม
โคตรร้อนเลยครับ <laughs> ฮ้อนครับครับผม
ฮ้อนแท้เนอะวะโอเค มันมีคำถามที่ popular สุด ๆ เลยเว้ยเพื่อน
อือฮึ
แบบใน TikTok Facebook อะไรเงี้ยเขาถามว่าพี่ครับ
อ่า
พี่คิดนี่ใช่พี่คริสเดอะสตาร์ไหมครับ
แม่นครับผมอ่าเป็นไปเป็นเดอะสตาร์ตอนอายุสิบแปดครับผมใช่ครับ
อืมอ่าสรุปใช่นะฮะ
ใช่ครับ
อันต่อไปฮะ พี่พี่ใช่ส้มผักเสี้ยนป่ะที่เล่นกับพี่โตโน่ใช่ป่ะเพี้ยนเพี้ยน
แม่นแล้วเพี้ยนคอยเป็นบักบรรจงขี่เมาอยู่ในเรื่องนั้นแหละครับผม
แมนบอแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฮะมีหลายเรื่องเหลือเกินฮะยอดรักนักรบฮะ
อ่า ยอดรักนักรบแสดงเป็นกลุนครับใช่ที่แบบเดินเข้าไปหาพี่เวียแล้วก็พูดอีสานแล้วมันยังมีเรื่องอ่า Love You โคกอีเกิ้งมีเรื่องตีสาม
อ่า
After Shock มีเยอะกว่านั้นแหละครับมีโฆษณามีอะไรครับผมก็ผมหมดเลยอ่านั่นคือข่อยหมดเลยครับผมแต่ว่าข่อยก็ไปอยู่ต่างประเทศมาสามปีก็เลยบ่ได้มีผลงานใหม่ๆเข้ามาอีก
อ่า เอาเป็นว่าคนเดียวกัน อีกอันหนึ่งฮะที่คนถามมาบ่อย พี่ใช่เซียนหลังไหมฮะ
บัวครับบ่แม่นเซียนหลังครับแต่ว่าเซียนหลังเป็นก็เป็นหมู่กันครับผมเซียนหลังซุมื้อนี้ก็ไปอยู่ขอนแก่นแล้วก็สิเพิ่นก็สิมาเล่นอยู่สารคามดูอยู่ก็ได้พ้อกันอยู่ครับ
แมน อ่าโอเคครับ หลายคนจะถามว่า พี่สรุปพี่เป็นคนออสหรือคนอีสานวะ
เป็นคนอีสานเตเลียครับผม
คืออะไรหมายความว่าไงฮะ
ออสเตร จริงๆก็คือเป็นคนออสเตรเลียแต่ว่าข่อยได้ย้ายไปอยู่อีสานตอนประมาณแปดขวบก็เลยบอกอีสานได้อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
อ๋อแล้วแล้วพี่ลืมภาษาบ้านเกิดหรือยังครับ
No, I have not forgotten my home language. I can still speak English.
อ่าคือคนจะถามเกี่ยวกับเห็นพี่พูดอีสานอะไรเงี้ยบ่อยๆว่า แล้วเขาก็จะมีคำถามว่าพี่สำหรับพี่เนี่ยอยู่ออสกับไทยอันไหนดีกว่ากัน เอาที่พี่ชอบแล้วกัน
คนละแบบที่โน่นเราก็จะมี security ที่ดีก็คือเราตกงานรัฐบาลก็สามารถเลี้ยงเราได้เราต้องเข้าโรงพยาบาลเราก็รักษาฟรีได้อ่านั่นแหละครับก็คือมันจะมีสวัสดิการที่ดีกว่าแต่อยู่เมืองไทยมันก็จะมีสังคมของเราทั้งหมดจะอยู่ที่นี่แล้วก็อาหารไทยเราก็ชอบอาหารไทยมากๆสาวๆไทยนี่อันนี้สำคัญเลยสาวๆไทยนี่ผมก็ชอบสาวไทยครับไม่ได้เป็นเกย์นะครับผมหลายๆคนใน
แมน ครับ
YouTube ในอะไรจะคิดว่า
เขาจะคิดว่าโบ๊ทกับ
โบ๊ทกับโบ๊ทกับคริสนี่เป็นแฟนกันจริงๆไม่ใช่นะครับผมเป็นเพื่อนกันนี่แหละเออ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 คอยมักผู้สาวเด้อ
คอยชอบผู้สาวเด้อวะ เออคอยมาผู้สาวอ่าโอเคครับผมคำถามต่อไปนะฮะคิดว่าจะอยู่ไทยนานไหมครับพี่สมคิดฮะหลายคนก็ถามมาเหลือเกินผมว่าเออเอามาตอบมาถามซะหน่อยดีกว่า
เออ ก็น่าจะอยู่เรื่อยๆแหละน่าจะอยู่ไปเรื่อยๆถ้าสักวันหนึ่งเราก็คงเมื่อถึงเวลาที่พร้อมเราก็คงหาแต่งงานมีลูกก็ถ้าเป็นไปได้ก็คงเป็นคนไทยแต่เราก็ไม่ได้ไปบังคับว่ามันจะต้องเป็นคนไทยก็คือมันก็แล้วแต่อารมณ์และชะตาชีวิตจะพาไปแล้วกัน
<laughs> โอเคฮะแล้วก็พี่คิดรู้ไหมว่าช่วงหลังเนี่ยหลังจากคลิปใน TikTok ล่าสุดไปถ่ายซื้อเสื้อผ้าอะไรเงี้ยคนเขาให้ฉายาคนใหม่แล้วนะ
ว่าเห็นอยู่เห็นอยู่
ลีออนฮะ
ลีออนใช่ไหม
ลีออนเคนเนดีช่วยช่วยขยายความนิดนึงทำไมคนแม่งมาคอมเมนต์ลีออนกันเยอะเหลือเกิน
เอาก็น่าน่าจะเป็นด้วยทรงผมแต่ว่าตอนนี้ก็ตัดแต่ถ้าถ้าเซ็ตมันก็จะยังเป็นประมาณนั้นแหละคือ
ตกลงมาแสกกลางหน่อย
คือ ทรงผมที่ผมตัดมันก็จะตอนนี้มันก็จะเป็นแบบ high fade
อ่า
แล้วก็ข้างบนก็เอาความยาวเพื่อให้ slick ได้แต่ว่าพอเราตัดทรงประมาณนี้
อ่า
พอเราปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้เซ็ตผมมันก็จะเป็นทรงอย่างที่เห็นนั่นแหละ
ชอบเกมนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วคนก็มาเรียกลีออนแล้วเขาก็ถามว่าพี่ตัดผมทรงอะไรอ่ะทรงลีออนเหรออะไรอย่างงี้ไง
อ่าอ่าใช่ใช่จริงจริงๆก็จะเป็นเรื่องธรรมดาแบบเขาจะชอบถูกอ่าเฮ้ยเป็นเดี๋ยวเป็นนักเตะกูเป็นนักเตะบอลมาประมาณห้าสิบคนแล้วในชีวิตกู
เออ คล้ายๆอ่า แจ็คกรีลิชบ้างมีอะไรนะไอ้นักเตะบาร์เซโลนาแฟรงกี้เดยองอะไรเงี้ยผมมันคล้ายไง
ใช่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 อืม คือจริงๆผมดูผมก็ไม่เห็นจะคล้ายหรอกแต่ว่าอาจจะด้วยความที่อ่าไม่ได้ว่านะครับแต่คนไทยอาจจะแยกหน้าตาฝรั่งแบบ
มันดูเหมือนกันเนี่ย
ไม่ได้ออกร้อยเปอร์เซ็นต์เออเออเออ
อ่าแล้วมีอีกคำถามหนึ่งที่ที่ยอดฮิตมากๆครับพี่สมคิดฮะก็คือว่ามีเมียหรือยังครับผม
บัวครับบ่มีครับอ่ามาตรฐานสูงครับ
บอ
ส่วนตัวเจ้าของนี่มาตรฐานยังต่ำอยู่ครับผมก็เลยต้องเอามาตรฐานเจ้าของขึ้นก่อนจังมี
อ่ายังยังไม่พร้อมว่างั้นเถอะ
ครับผมใช่
ครับผมก็พี่คิดก็โสดครับ
อืม
อ่าคำถามสุดท้ายแล้วพอคนมันเอาไปเปรียบเทียบหรือว่าคนเขาเขาเรียกอะไรจำพี่คิดได้จากบทบาทนู้นบทบาทนี้อะไรเงี้ยฮะผลงานทำอะไรบ้างอยู่ครับตอนนี้
อือ ช่วงนี้ก็มีได้ไปเป็นผู้จัดรายการอยู่ในคลื่นอสมท เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานครนะครับแอลที
ครับ
เอ็ม เอฟ เอ็ม ก็ฟังได้ทุกวันเสาร์ตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นสำหรับใครที่ชอบฟังเพลงแนวลูกทุ่งหมอลำอะไรจังซี่ไหมอ่าครับผมกับแปลกเดียวฝรั่งไปเปิดหมอลำอ่า
งาน
แต่ก็เป็นคนที่โตมากับอ่าเพลงแนวนี้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเราโตที่ภาคอีสานแม่เลี้ยงก็เป็นหมอลำนะฮะสุกัญญายอดนภาเผื่อใครจะรู้จักใครจะรู้จัก
ครับ อ่าไปติดตามได้
ผลงานอื่นๆตอนนี้ยังไม่ค่อยได้มีแต่จะมีเพจของสมคริสแต่เพจสมคริสจะมีอยู่สองเพจนะ
อืม
มันจะมีเพจที่คน follow เป็นแสนแล้วก็จะมีคนแล้วมีเพจที่คน follow ประมาณ ห้าหกร้อย เพราะว่าเราเสียเพจคน follow เป็นแสนตอนนี้เราไม่สามารถ access เข้าได้เพราะว่า
เอ้า
ไม่รู้ว่าด้วยความโง่ของตัวเองหรือด้วยความที่โดนแฮ็กเดี๋ยวแต่อาจอาจจะโง่ด้วยของตัวเองเพราะไม่มีเห็นไม่เห็นมีการเคลื่อนไหวแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งได้กลับมา
พลาดพลาด
ก็เดี๋ยวค่อยเอาเพจสองเพจนี้มารวมกันแต่ว่าถ้าจะติดตามตอนนี้ไปติดตามเพจที่คน follow น้อยนะฮะไม่ใช่คน follow มาก
อ่า
แล้วก็จริงๆเนี่ยกำลังจะทำเพจ Thai Please
อ่า เอ้า คล้ายกันเลยนะ
Thai Please
English Please กับ Thai Please
<laughs> เอาก็ใช่ไงก็เราเราเราเป็นเพื่อนกันเราก็ต้องไปในแนวทางคล้ายๆกันก็คือ Thai Please Thai Please เนี่ยจะตีตลาดสำหรับอ่าคือ
คู่กันคู่กัน อ่าแล้วมัน มันจะเป็นยังไงฮะ
English ก็จะสำหรับคนที่อยากเรียนรู้อีสานนะครับแต่ว่าเอาไม่
คนไทย เฮ้ย <laughs> ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษนะแต่ว่า
เออ
Thai Please เนี่ยว่าจะว่าจะลองตีตลาดใหม่ก็คืออ่าเราจะสอนภาษาไทยให้กับคนที่อยากเรียนรู้ภาษาไทย
ครับ
Um, so if anyone's trying to learn uh, Thai, I'm going to make it make a page. It's going to be called Thai Please, and it's going to be about language, traveling, eating, and just everything in general about Thai. So um, yeah, come and come and follow that.
อื ม
It'll I'll be posting on TikTok as well, but just my personal TikTok ก็คือสมคริส
โอเค
ถ้า TikTok ก็คือสมคริสนะครับ S O M C H R
อ่าไปตามได้
I S แล้วถ้าใครอยากไปติดตาม IG ก็เข้าไปติดตามที่ TikTok แล้วก็กดรูป IG มันก็จะเข้าไปที่ IG ได้ใช่ใช่ใช่
ลิงก์ไปเลย เออจบจบเลยทีเดียว
เออ
อ่าโอเคครับ วันนี้ก็มาตอบคำถามและสำหรับสิ่งที่คนสงสัยกัน
อืมอืม
แล้วก็อ่ะฝากผลงานไว้นะฮะ แล้วก็ใครเดี๋ยวใครชอบสไตล์นี้ก็มาสามารถติดตามได้ทั้งสมคิดแล้วก็ไทยพลีส
อ่า แล้วก็ถ้าเกิดอยากถามอะไรอีกเพื่อจะได้ทำ Q and A รอบหน้าก็ถามถามถามไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมคิดบวกตลอดเวลา
ครับ อ่า โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ